สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเกมของ One Punch Man The Strongest นะครับ บอกเลยว่าวันนี้นะครับเราจะมาจัด tier list กันนะว่า tier list ตัวละครตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับใน meta ของเกียโรนะรวมถึงในของเซิร์ฟจีนด้วยนะครับ ก็ก่อนจะดูในคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปปูสมัย member ลดที่ 20 บาทนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม ใครที่ตามหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยดีบ้างนะครับ ก็ tier list นี้นะครับจะจัดสำหรับตัวของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแล้วกันนะเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยอาจจะไม่จัดนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยก็คือมีตัวละครกันเยอะแล้ว แล้วก็ทรัพยากรอะไรอ่ะมีค่อนข้างเยอะกันแล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาตรงนี้กันแล้วแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องการเลือกตัวการ มองถึงอนาคตว่าเราควรเลือกตัวไหนดีนะครับก็เดี๋ยวเราวันนี้เรามาจัดกันนะ มาก็เดี๋ยวจัดเลยนะครับว่า ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของเกมเลยนะของตัวเริ่มต้นของเซิร์ฟใหม่ๆนะครับนั่นก็คือทัตสึมากินะก็ทัตสึมากินะครับก็ผมมาให้ประมาณ กลางๆแล้วกันนะแต่ก็ไม่ค่อยแล้วกัน คือทัตเนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์มอนเนี่ยค่อนข้างไวนะครับคือเป็นตัวที่เริ่มต้นเซิร์ฟใหม่ๆมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ คือมันดีแค่นั้นจริงๆ คือนอกจากนั้นอ่ะคือมัน PVP ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆตอนนี้มันแจกกาโร่ครับ เพราะมันแจกกาโร่เนี่ยทัดก็ไม่ได้จำเป็นต้องมี ไม่จำเป็นต้องเติมถึง 2888 แค่สายฟรีก็มีได้แล้ว ก็คือเก่งได้แล้วอ่ะ ก็มีกาโร่ก็คือแบกแล้วครับ กาโร่มันเก่งมากนะ ก็ทัดนะครับ เอาไว้ไม่ค่อยแล้วกันนะ เออ มันไม่จำเป็นต้องมี มันไม่ต้องมีก็ได้ มีไม่มีไม่ต่างกันนะครับ มา ต่อไปนะครับก็เป็นตัวของอะไรดี ก็เรียงลงมาแล้วเรียงขึ้นไปแล้วกันนะ ก็เป็นตัวของโซนิกร่าง1แล้วกันนะโซนิก UR ร่าง1นะครับ ผมให้ดีแล้วกันนะ คือโซนิกเนี่ยมันเป็นตัว buff speed ที่ค่อนข้างโอเค คือมันมีตัดลูกไฟมันมีอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างโอเค แต่มันจะเทียบร่าง2ไม่ได้หรอก มันเทียบกิลวินไม่ได้หรอก แต่ว่า ถามว่าดีไหมก็พอเล่นได้ครับ คือถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ย มันจะมีตัวเลือกเล่นไม่ค่อยเยอะ จะมีโซนิกร่างไหนนะ ร่าง2ที่เป็นร่าง SR อันนั้นอ่ะก็ดี แต่ว่า มันก็จะไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าเกิดเทียบกับ Sonic UR ร่างหนึ่งอะนะ เออ ก็เอาไว้ประมาณนี้กันนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆมันจะหาได้หรือเปล่านะตอนนี้นะครับ ไปต่อไปนะครับ เป็นตัวของ อะไรนะ G4 เออ G4 เนี่ยผมให้ ให้ไหนดี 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 G4 ผมให้ ไม่ค่อยแล้วกันนะ แต่อาจจะสูงกว่าทัด เพราะว่า G4 เนี่ยเป็นตัวที่ เคลียร์มอนไวทำอะไรไวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบไฟเผาแรงมากแต่ก็นั่นแหละ ตอนนี้มันเป็น meta แบบค่อนข้างหนานะ โล่ค่อนข้างหนา โล่หนาไม่พอเลือดยังหนาอีก มันเจาะไม่ค่อยเข้านะครับ ยิ่ง damage ตอนนี้เป็น damage เป็น10,000%น่ะ G4 damage แบบ100%เนี้ย โอ้โห สู้ยังไงก่อนนะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละ เออ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวของซูริวซูริวนี่ผมให้ กลางๆแล้วกันนะซูริวเนี่ยมันอยู่กลางๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ซูริวมันโดนคุมกำเนิดหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวของกิโล UR กิโล UR ที่มันสามารถบล็อกตัวของแลนติได้ ตัวของปิกกอต UR ที่มันบล็อกแลนติได้ฟูบุกิ UR ที่มันบล็อกแลนติได้ มันทำให้ตรงเนี้ยคิงกับตัวของซูริวเนี่ย ไหลไปไกลมากๆนะครับ มันทำให้มันดงดงอีกคือยงไม่ได้อะคือถ้าเกิดมันดงดงได้มันก็แรงแหละ แต่ประเด็นคือมันดงดงไม่ได้นะครับ นั่นเลยคือประเด็นนะ ก็ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับซูริวนะ เคยเก่งแต่ก็ไม่เก่งมาก แต่ว่าถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันเคลียร์คนค่อนข้างไว แต่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะ มันมีตัวอย่างกาโร่อยู่ซูริวเลยอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวของอะไรนะโบรอสใช่ โบรอสผมให้ ดีแล้วกันนะ อาจจะสูงกว่าโซน เอ้ยตามกว่าโซนิกหน่อยแล้วกันนะ โบรอสเนี่ยผมให้ดีนะครับ เพราะว่าคอโบรอสเนี่ยเป็นคอปีศาจที่ค่อนข้างดี คือพวกเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆอะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายเติม ขนาดนั้นอะคุณไม่มีหรอกโบรอสอะแต่ว่า โบรอสเนี่ยถ้าเกิดคุณมีจริงๆนะเล่นปีศาจได้อ่ะเล่นปีศาจได้ ก็โอเคก็โอเคคือใช้ในคอปีศาจได้ แต่ว่ามันเทียบกับตัวของคอกิโลไม่ได้ไง ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ คือ skill นอกจากนั้นน่ะนอกจากคออ่ะมันไม่ดีเลยนะของโบลอสนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้พอแล้วกัน ต่อมานะครับกระบองเหล็กนะกระบองเหล็กผมให้ กระบองเหล็กกระบองเหล็กกระบองเหล็กผมให้ดีแล้วกันนะ กระบองเหล็กเนี่ยดีตรงที่ว่ามันสามารถเพิ่ม cri ได้นะตอนนี้นะครับ มันเพิ่ม cri ได้อะไรได้ แต่ว่า ก็นั่นแหละ มันสู้กระบองเหล็ก UR ร่าง2ไม่ได้เนาะมัน ใหม่กว่า เออ มันใหม่กว่า <laughs> ก็สู้ไม่ได้อะ เอาตรงนี้พอแล้วกันนะ เออเอาไว้ตรงนี้พอแล้วกันนะ คือตอนนี้มันเล่นได้ เพราะมันเอามา boost cri rate ใช่ไหมมันสามารถเจาะกาโร่เข้าได้ แต่ว่าใน meta อนาคตอะครับ มันไม่มีที่ให้มันนะ ก็เอาไว้ตรงนี้พอแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ ต่อมานะครับตัวอะไรนะคิงใช่ไหม คิง คิงนะครับ เอาไว้ตรงไหนดีคิงถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆผมให้โหดเลย คิงเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆผมให้โหดเลยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยเขาจะต้องการตัวไล่ ulti มันจะไม่มีตัวไล่ ulti มันจะไม่มีตัวห้ามไล่ ulti นอกจากกิโลตัวเดียวนะ นอกจากกิโลตัวเดียว แล้วมันก็สามารถเพิ่มเลือดให้ได้เล่นตัวของคอนเทนต์ฮีโร่ได้ดีมากๆก็ ให้คิงแล้วกันนะคิงก็ประมาณนี้นะครับ มันสามารถ boost damage boost อะไรได้ผ่านบอสโอ้โหตีบอสโหดผ่านด่านง่าย คือคิงเลยแต่แค่ PVP มันอาจจะแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ต่อมาตัวอะไรอะตอมิกปะหรือเมลก่อน จำไม่ได้ละอ่ะอะตอมิกก่อนแล้วกันนะอะตอมิกตอนนี้ผมให้โหดเหนือคิงณ meta ตอนนี้นะณ meta แบบ ของเซิร์ฟจีนอะ ตอนนี้ของผมคือเซิร์ฟจีนนะ อะตอมิกเนี่ยผมให้โหดเลย ทำไมอะตอมิกถึงให้โหดเพราะว่า เซิร์ฟจีนตอนนี้เขาถอดกระบองเหล็กกัน เขาใส่อะตอมิกแทนเพราะว่าอะตอมิกเนี่ยมันมี passive ที่มันสามารถลด damage จากพวกตัวละครที่คิดจากพลังโจมตีได้แล้วตอนนี้มีตัวที่คิดพลังโจมตีอยู่2ตัวก็คือตัวของบอลอสกับ บอลอสกับจีนอสนะครับที่มันใส่ของโจมตีแล้ว damage ตัวนี้มันสามารถลดได้นะครับก็อะตอมิกเนี่ยก็เลยโหดนะอะตอมิกจะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวที่อนาคตจะใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องยอมต้องบอกก่อนว่าทีมต้องหนาระดับหนึ่งนะถึงใส่อะตอมิกแล้วมัน work อ่ะถ้าเกิดทีมไม่หนาระดับหนึ่งอ่ะคือแบบอะตอมิกนี่คือแบบไก่แจ้นะ <laughs> ก็อะตอมิกน่าจะใส่เลือดกันนะสำหรับอะตอมิกนะครับก็ให้โหดเลยแล้วกันนะ ต่อมานะครับก็เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นเมลสกัดแล้วกันนะเมลสกัดนี่ผมให้แบบ เอาไปข้างล่างเลยเมลสกัดนอกจากยืนแท้งเหมือนกีนอสเลยเอ้ยเหมือนกับกาโร่แล้วก็ไม่ได้เก่งเลยนะครับก็เอาไว้ตรงนี้ต่อไม้นะครับต่อไม้ ต่อมานะเป็น ปูบอมปูบอมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช่ไหม ให้ไม่ค่อยเลยให้สูงกว่าเมลสกัด ปูบอมเคยเก่ง ระดับหนึ่งช่วงหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่เก่งแล้วนะครับเพราะว่า กาโร่อ่ะมันมาทำให้ meta มัน <laughs> ยิ่งแจกนะยิ่งแจกนะไอตัวพวกนี้ไม่จำเป็นเลยคือแบบมีกาโร่ตัวเดียวก็พอนะครับมันทำให้ตัวอื่นอ่ะมันดูแย่แต่จริงมันไม่แย่หรอก ก็ ปูบอมนะครับตีหมูได้อะไรได้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ meta ของปูบอมนะก็รออนาคตแล้วครับ meta ปูบอม UR บวก ไปต่อ ต่อไปเป็นใครนะ เป็น เฮลไฟเฟมปะหรือเกลวินก่อนนะเกลวินก่อนแล้วกันนะเกลวินนะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมให้ เกลวินตัวนี้มันเก็บได้ไหมไม่แน่ใจก็ให้โหดแล้วกันนะเกลวินเนี่ยโหดมากนะครับเรื่องการ buff speed คือมันดีกว่าตัวของ โซนิกแน่ๆมันก็ต้องเรียงลำดับขึ้นไปนะก็ดีอยู่แล้วกันนะครับเพราะว่ามันสามารถ stun ได้อะไรได้ก็โอเคนะครับแค่ว่ามัน stun กันลบไม่ได้แค่นั้นเองโอเคต่อไปนะครับ ตัว buff speed นะก็แน่นอน ต่อไปเป็น Hellfire Flame Hellfire Flame ตอนนี้หรอผมให้ดีแล้วกันนะ Hellfire Flame เนี่ยมันสามารถลด damage ของกาโร่ได้นะครับก็โอเคแต่ว่ามันอาจจะลดตัวของไอตัวพวกตัวหลังๆไม่ได้แล้วกันนะก็ ให้มาแค่ดีพออ่ะกลางๆกันอ่ะกลางๆเอาไปกลางๆเลย <laughs> meta นะเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ลดไม่ได้เลยสักตัวแม่ง เอาไปกลางๆเอาไปไกลๆเลย ต่อมานะครับทะเลลึกนะ ทะเลลึกเนี่ยผมให้เป็นตัวของ เซิร์ฟใหม่ใช่ไหมให้ดีแล้วกันนะทะเลลึกเนี่ยมันมีโล่หนามันมีสะท้อนมาให้ลูกไฟได้ อะไรเนี่ยมันค่อนข้างโอเคคือตัวของคอกิโลเนี่ยถ้าเกิดใครไม่สุ่ม part 2อ่ะมันจะไม่มีลูกไฟให้ หรือว่าตัวของโซนิกร่าง2เนี่ยไอ้โซนิก UR ร่าง2เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่สุ่ม part 2อ่ะหรือว่า part 1เฉยๆเนี่ยคุณก็ จะได้ลูกไฟ2ลูกถ้าเกิดเป็น ตัวของทะเลลึกเนี่ยมันสามารถ เพิ่มลูกไฟได้ถ้าเกิด part 2นี่ประมาณ3ลูกมั้งพอๆกับโซนิกแหละคือแบบคนที่ไม่มีโซนิกอะครับ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะบางคนอาจจะไม่มีโซนิกเว้ยโซนิก UR ร่าง2อะ ดังนั้นตัวของ ทะเลลึกเนี่ยสามารถมาช่วยตัวนี้ได้นะครับมันช่วยได้นะ ต่อมานะครับเป็นตัวของจีนอสนะจีนอสเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมให้กลางๆที่จริงอยากให้ล่างด้วยซ้ำ อ่ะเอาไปตรง นี้แล้วกันนะตรงนี้แล้วนะไปปลายเลย เจ้าลูกอาร์นะครับเคลียร์มอนได้เคลียร์โหมได้ผ่านด่านได้แต่ว่า นอกจากนั้นคือ PVP สู้ไม่ได้เลยนะครับสู้ตัวของ กาโร่ไม่ได้เลยนะครับก็เอาไว้เท่านี้พอนะ ต่อมานะครับเป็นตัวของ ฟูบุกิ ใช่ไหมฟูบุกินะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆใช่ไหม ให้ดี เพราะว่าเคลียร์มอนไวผ่านด่านได้PVP ก็โอเคไม่ได้แย่อ่ะไม่ได้แย่อ่ะเคลียร์หมู่ได้อะไรได้อ่ะมันอยู่ใน meta meta ตัวของกาโร่ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยมันเป็นตัวของจีนอสหรือว่าโบลอนเนี่ยฟูบุกิก็ยังพอไปไหวนะครับอาจจะไม่ได้ดีเท่าไอตัวเพื่อนอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะถ้าเกิดมันมีให้สุ่มรู้สึกว่าจะมีในไต้หวันมั้งไต้หวันน่ะสุ่ม210 10ใบหรือ220 200 240ใบอ่ะในตู้ของเกียโรอ่ะมันจะได้ตัวของลูกแก้ว เลือกระหว่างฟูบุกิหรือไม่ก็ทัตสึมากิได้นะครับก็ตอนนี้เลือกเป็นฟูบุกินะถ้าเกิดใครจะเลือกนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวของอัศวินอัศวินเนี่ยผมให้กลางๆนะเพราะว่าอัศวินเนี่ยมันสู้ตัวของกาโร่ไม่ได้นะครับคือกาโร่อย่างที่ผมบอกว่ากาโร่มันทำให้ meta มันค่อนข้างวุ่นวายนะครับก็ อัศวินมันกลางๆแล้วกันนะ ต่อมาครับยุงผมให้ กลางๆเลย เซิร์ฟเวอร์เอาให้ท้ายเลยกันนะ ยุงเนี่ยมันเก่งไหมมันเก่งมันแรงไหมมันแรงแต่ว่าด้วยความที่ว่ายุงอ่ะมันต้องบิวเป็นโจมตีมันต้องใส่ของโจมตีมันจะไปแย่งของกับตัวของโบลอยกับจีนอสแล้วถ้าเกิดปั้นยุงไม่สุดปั้นยุงไม่สุด มันก็จะทำให้เลือดยุงนั้นน้อยตามด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคือการที่คุณจะปั้นสักตัวหนึ่งขึ้นมาให้มันตันนะครับให้มัน6ดาว6ดาว6ดาวเหลืองตัวของอุปกรณ์ทั้งตัวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างแพงนะครับแล้วยิ่งทรัพยากรตอนนี้มันแพงขึ้นเยอะ การที่คุณจะปั้นหลายๆตัวมันไม่ใช่ทาง เลือกที่ดีสักเท่าไหร่นะในด้าน PVP นะครับ แต่ถ้าเกิดเรื่องดันพลังเนี่ยอันนี้โอเคนะครับ ต่อมานะครับโกเคสึตอนนี้ผมให้ดีแล้วกันนะ ให้ดีแล้วกันนะ ก็โอเค แต่ว่ามันก็ไม่ดีขนาดนั้น การที่มีคุณมิโร่เยอะมันก็โอเค แต่แค่ว่าใน meta ของเกโรมันทำให้โกเคสึเนี่ยมันไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ ทีมมันแน่นเกินไปนะ ต่อไปแฟตลืมแฟตไปได้ไงเนี่ย แฟตนะครับ เอาไป ตัวไหนดี แฟตเนี่ยไปกลางๆเลยเฮ้ยแฟตนี่กากเลย มันไล่ตีไม่ได้อ่ะ คือแบบพอเจอเกียโรแล้วมันไล่ตีไม่ได้ก็ไปกากเลยแล้วกันนะแม่งทำอะไรไม่ได้แล้ว ซอมบี้แมนให้โหดเลย สูงกว่าเกลวิน ซอมบี้แมนตัว buff speed นะครับแน่นอนนะ ตัว buff speed โหดมาก ลุกได้เกิดได้อะไรได้หมดเลย คือเก่งมากซอมบี้แมนครบเครื่องสุดๆ ต่อมานะครับ เป็นตัวของเด็กแล้วกันนะ เด็กผมยังให้โหดอยู่ ให้โหดอยู่นะเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ยังให้โหดอยู่เพราะว่าคอเด็กเนี่ยค่อนข้างหนาหนามาก หนามากๆ คือมันหนามากๆ ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่มันตีกันไม่เข้าหรอกก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ปะแล้วมันมีคอเด็กอ่ะ อันนี้คือคอเด็กถ้าเกิดมันคอเด็กมานะ คือแบบมันตีใครไม่มีใครตีคุณเข้าอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ มันคอมันดีนะครับ แล้วก็ skill มันค่อนข้างโอเคนะ ต่อมานะครับด้วงตอนนี้มันโดนกระบองเหล็กแก้ ผมให้ตอนนี้นะ กาก อ่ะ ให้ดีแล้วกันนะ ถ้าเกิดแต่เป็นเรื่อง PVP PVE อย่างเงี้ย โอเคด้วงดีอ่ะให้ดีให้ดีให้ดี ด้วงดีนะครับอ่ะดีดีแบบดีทั้งหน้าเลย ด้วงดีนะครับ ผ่านด่านได้อะไรได้ แต่แค่ว่า PVP ตอนนี้มันโดนกระบองเหล็กแก้ ถ้าเกิดคุณไม่มี ถ้าเกิดคุณเจอกระบองเหล็ก คุณก็โดนด้วงคุณด้วงคุณก็ไม่ได้เกิดอะแค่นั้นแหละมันก็ไล่ตายเกิดได้ไล่ติดได้น้อยลง เพราะว่าตายเกิดมันน้อยลงอะไรเงี้ย ก็ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เป็นตัวของใต้ดินเอาไปข้างล่างเลยไป ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ปั้นยากต้องบ้านโต ยิ่งตอนนี้มีตัวแก้ stun เยอะแล้วก็ไม่เก่งนะครับ พี่ก๊อตนะครับ เอาไว้ ตอนนี้หรอ ตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์จีนใช่ไหม ให้ดีไปปลายให้กลางๆไปปลายเลย พี่ก๊อตแรงติได้สร้างโล่ได้ แต่ว่า skill ส่วนใหญ่ครับ มันจะเป็นลิงก์ มันจะไปเชื่อมกับตัวของเด็ก ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่ meta เด็ก มันคือ meta ของเกียโรนั้นเอาไว้ข้างล่างเลยครับ ต่อมานะครับโซนิกให้โซนิก UR ร่าง2นะครับ ให้ meta นะ เพราะว่าโซนิก UR ร่าง2เนี่ย มันเป็นตัวของ buff speed เพิ่มลูกไฟได้ แล้วก็เพิ่ม damage ของทีมได้ แล้วก็ลด damage ของทีมได้ ตัวนี้ค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะครับ ตัวของโซนิกนะ แต่โซนิกเนี่ยก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับ ไอ้พวกตัวหลังๆเนี่ยจะต้องพูดว่าเงื่อนไขนะครับ คือต้อง part 2อาวุธ3ดาว เกือบทุกตัว มีเกียโรอ่ะที่ไม่มีอาวุธก็ได้ แต่ต้อง part 3ไม่ก็ part 2แต่ตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างบังคับแล้วก็มีกาโร่ตัวหนึ่งกาโร่เนี่ย part 1ก็เก่งนะครับ ต่อมานะครับโซกาโร่นะกาโร่นะครับให้ meta นะตอนนี้นะครับ คือมันยัง meta ในด้านของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆอยู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยทางเลือกไม่เยอะ หนึ่งทางเลือกเขาไม่เยอะ การที่มีการที่เกมแจกกาโร่เนี่ยทำให้การผ่านด่านนะครับง่ายมากๆการ PVP ก็ง่ายมากๆนะครับคือพลังคุณจะพลังเท่าไหร่ก็ตามอ่ะคุณเจอคุณกาโร่คุณเปิดทีหลังอ่ะคุณแพ้ มันคือประมาณนั้นนะครับสำหรับกาโร่นะ กระบองเหล็กนะครับผมให้ หลังกาโร่แล้วกันนะ เพราะว่ากระบองเหล็กเนี่ยมันเอามาแก้ตัวของ ด้วงก็จริงแต่ว่าตอนนี้กระบองเหล็กอ่ะมันโดนเรียกว่าโดน nerf ไหม มันก็ไม่เชิง nerf หรอกมันคือการปรับนะครับทำให้ โบลอสตอนที่มันติดตัวของอะไรนะไม่ได้ท้อไอ้โล่แดงๆที่มันคุกเข่าอ่ะ มันทำให้กระบองเหล็กกลับมานะครับตอนแรกมันไม่กลับมานะกระบองเหล็กมันต้องรอ กับไอ้โบลอสตายก่อนกระบองเหล็กถึงจะกลับมาใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือพอโบลอสมันคุกเข่าอ่ะกระบองเหล็กกลับมาเลยมันก็ทำให้กระบองเหล็กอ่ะ พุ่นตกมากๆนะครับแต่ meta ตอนนี้มันเก่งมากๆในช่วง3เดือนนี้ก็คือช่วง ของเซิร์ฟเวอร์บ้านเราเนี่ยตอนนี้เก่งมากจนถึงตัวของโบลอสมาพอถึงโบลอสมาเนี่ยกระบองเหล็กไม่เก่งนะครับเก่งประมาณ3เดือนน้อยมากนะครับกระบองเหล็กจะเก่งมากๆประมาณ3เดือนนะครับ ก็ให้ประมาณนี้พอแล้วกันนะ ต่อมานะครับเกียโรผมให้ข้างหน้าเลยเกียโรเป็นตัวที่เก่งมากนะครับคอเป็นคอที่อเนกประสงค์สุดๆลด damage เพิ่ม damage โอ้โหแม่งทุกอย่างอ่ะลดมีลูกเพิ่มลูกไฟเพิ่มลูกไฟลดลูกไฟ คือแบบโอ้โหเลือดหนาๆเงี้ย ตัวที่ครบเครื่องสุดๆเกโรนะครับแนะนำนะที่ part 2ขั้นแนะนำนะครับคือ part 2ที่จริงอ่ะอยากให้ขั้นต่ำด้วยซ้ำขั้นต่ำอ่ะคือ part 2คือ part 1มันเก่งไหมมันก็เก่งแต่ว่า part 2ดีกว่านะเป็นตัว core ที่ว่าผมว่าแนะนำ part 2คืออย่างที่ผมบอกไปอ่ะในคลิปตัวของกระบองเหล็กอ่ะ ว่าใครที่แบบไม่มีงบสุ่มเกียโร part 2จีนอส part 2โบล part 2ที่มีอาวุธอ่ะคุณข้ามไปเลยดีกว่า เพราะว่ากิโล part 2เนี่ยมันเพิ่มลูกไฟฝั่งเราได้แล้วก็ลดลูกไฟฝั่งเขาได้แต่ part 1ไม่มีนะครับการเพิ่มลูกไฟลดลูกไฟเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นอยู่แล้วอะจะรู้ว่า ไอ้ตัวเนี้ยในการด้าน PVP นะมีผลมากๆมากๆนะครับมากๆนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวของจีนอสนะจีนอสผมให้ตอนนี้แล้วกันนะจีนอสเนี่ยเก่งมากๆนะครับจีนอส damage แรงมากอะไรแรงมากๆลด damage ได้เพิ่ม damage ได้แต่ว่า จีนอสต้องเงื่อนไขก็คือต้อง part 2 วุฒ3ดาวเท่านั้นถึงจะแรงนะครับเห็นในคลิปอ่ะบางคนเห็นในคลิปจีนหรือเห็นอะไรเงี้ยว่าเขาแรงๆใช่ไหมเออใช่มันแรงอย่างนั้นแหละแต่ว่า ต้องดู ID เราด้วยนะครับว่าไหวถึงจุดๆนั้นหรือเปล่า เพราะว่าการปั้นของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดคุณปั้นของแบบไก่แจ้แล้วคุณยิงไม่แรงมันก็เท่านั้นนะ แต่จีนอสเนี่ยเดือนแรกๆนะครับจะมาแพ้ตัวของกาโร่นะเพราะว่า มันยิงไม่เข้านะครับมันยิงไม่เข้าจริงๆ <laughs> มันยิงไม่เข้าจริงๆมันก็จะแบบแพ้กาโร่อยู่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับรอ การมาของ โบลอสนะครับ นี่โบลอสเลยโบลอสนะครับเป็นตัวที่มาแก้ตัวของกาโร่และกระบองเหล็ก รวมถึงหลายๆตัว โบลอสนะครับอาจจะเตะไม่แรงมาก แต่ว่าการเตะแต่ละทีของมันสามารถลดจำนวนอมตะ turn ลงของกาโร่ได้ มันทำให้กาโร่เนี่ยที่เก่งมากๆกากลงทันที พอกากลงทันทีใช่ไหม กระบองเหล็กก็จะหุ้นตกต่างหากเพราะว่าพอกาโร่มันคุกเข่าปุ๊บกระบองเหล็กจะกลับมาเลยแทนที่จะต้องรอให้กาโร่แทนที่ต้องรอให้โบลอสเนี่ย ตายก่อนใช่ไหม กระบองเหล็กก็จะกลับมานะครับ นั่นแหละ โบลอสจะเป็นตัวที่เก่งมากๆแต่เงื่อนไขของโบลอสก็มีก็คือต้องพาสองวุฒ3ดาวนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นตัวของหน้ากากหวานหน้ากากหวานเนี่ยผมไม่อยากให้ค่ามันเยอะเท่าไหร่นะ คือหน้ากากหวานเนี่ยมันมาเล่นใน meta เนี่ยดีไหมดีมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่หน้ากากหวานเนี่ยมันเป็นตัวที่ เรียกว่าไงดีหน้ากากหวานเป็นตัวที่ว่าต้องพึ่งทีมค่อนข้างเยอะคล้ายๆตัวของ ใต้ดินนั่นแหละที่ว่าทีมต้องหนามากๆระดับหนึ่งต้องมีของให้มันเยอะๆระดับหนึ่งต้องเป็นบ้านที่โตหน่อยแต่ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยผมให้ หน้ากระบองเหล็กหน่อยแต่ว่าหลังกาโร่นะครับเพราะว่า หน้ากากหวานเก่งมากแต่เงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะในการเล่นค่อนข้างเยอะบ้านที่คนที่จะเล่นหน้ากากหวานได้ต้องเป็นบ้านโตเท่านั้นนะครับบ้านโตคือแบบบ้านโตๆเลยแบบ ของแน่นๆแล้วอะต้องเป็นบ้านนั้นอย่างเดียวนะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆไม่ค่อยแนะนำนะ damage มันน้อยมันซับคอได้แค่คอกิโลกี่คอเดียวนะครับซับคออื่นไปได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวของ tier list นะใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถถามได้นะครับ tier list ผมประมาณนี้นะก็สามารถพูดคุยได้ tier list นะครับไม่ได้ว่ากัน แต่ขอคุยด้วยเหตุผลแล้วกันนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็เป็น meta 3เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแล้วกันนะครับโอเคครับก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ